อัปเดตทุกเรื่องราวของชาวเมืองลุง เศรษฐกิจ ท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตามยุทธศาสตร์จังหวัด สู่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม กับรายการที่นี่เมืองลุง
กับอีก 42 นาทีที่นี่เมืองลุงที่นี่สวท.พัทลุงค่ะคุณผู้ฟังพรุ่งนี้3กุมภาพันธ์ท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินนะคะแล้วก็คณะก็จะมีกำหนดการเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาอย่างเป็นทางการค่ะ3แล้วก็4กุมภาพันธ์ 2567 นะคะตามคำเชิญของนายรานินวิกรมสิงเหประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาจะไปเป็นแขก เกียรติยศในโอกาสวันเอกราชสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาครั้งที่ 76 นะคะแล้วก็จะเข้าร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามความตกลงการค้าเสรีไทยศรีลังกานะคะโดยท่านนายกมีกำหนดสำคัญในการพบหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีศรีลังกาแล้วก็ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงการค้าเสรีไทยศรีลังกาแล้วก็จะร่วมพิธีเฉลิมฉลองวันประกาศเอกราชสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาครั้งที่ 76 ในฐานะแขกเกียรติยศนะคะ นอกจากนี้ก็จะร่วมประชุมหารือกับผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนของศรีลังกาด้วยนะคะแล้วก็ กล่าวปาฐกถาในงานสัมมนาภายใต้หัวข้อสำรวจช่องทางตลาดและเปิดประตูการค้าการลงทุนสู่ศรีลังกาค่ะโดยจัดโดยกระทรวงพาณิชย์ ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ศรีลังกานะคะกระทรวงพาณิชย์ของไทยเราแล้วก็ กระทรวงพาณิชย์ของศรีลังกาแล้วก็สภาหอการค้าซีลอนนะคะเพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างกันภายหลังการลงนามความตกลงการค้าเสรีนะคะซึ่ง ไทยเราเองแล้วก็ศรีลังกาเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมาอย่างยาวนานนะคะบนพื้นฐานความสัมพันธ์ทางพระพุทธศาสนาซึ่งการเยือนศรีลังกาในครั้งนี้ก็เป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ความร่วมมือ ให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจซึ่งทั้งสองฝ่าย จะลงนามในความตกลงการค้าเสรีไทยศรีลังการ่วมกันก็ถือเป็นความตกลงการค้าเสรีฉบับที่15ของไทยนะคะแล้วก็เป็นความตกลงการค้าเสรีฉบับแรกที่ลงนามในรัฐบาลนี้ด้วยนั่นเองค่ะเดี๋ยวติดตามทุกภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีได้จากสื่อทุกช่องทางกรมประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมค่ะ